สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 25 มีนา 2567 นะคะ และราคาทองเช้านี้ปรับครั้งที่ 1 มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:09 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 37,400 บาท รับซื้ออยู่ที่ 37,300 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 37,900 บาท รับซื้ออยู่ที่ 36,626 บาท 56 สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ 24.70 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไร spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2176.966 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2177.615 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.56% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.261 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.32% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ